สวัสดีครับ พี่ป้อม เรียกผมมามีอะไรเหรอครับ คืองี้ปั้น พี่ได้ข่าวว่า พี่น้อยน่ะแกได้เงินปันผลสหกรณ์นะ ได้มาประมาณ 50,000 ปันผลแกเยอะนะ เหรอครับพี่ เอาไม่เห็นเขาใช้หนี้ผมเลย ก็นั่นนะสิ ก็พี่สังเกตว่าเขาได้ตังค์ตั้งเยอะ เขายืมตังค์ปั้นไปแค่ 3,000 เขายังไม่ใช้เลย ได้ข่าวว่าใช้เป็นน้ำส้มเหรอ ใช่ครับพี่ เขาใช้เป็นน้ำส้ม แล้วผมก็ไม่รู้จะยังไงทวงแล้วทวงอีก เขาก็ไม่คืน ทุกวันนี้ก็ยังค้างหนี้อยู่เลย เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่จะลองบอกเขาดูนะ ไม่เป็นไรพี่ผมไม่หวังหรอกว่ามันจะได้คืน เพราะถ้าเขาคืนเขาคงคืนนานแล้ว เขาบอกผมว่าเขาจะเอาเงิน 3,000 ไปซื้อปรินเตอร์ให้ลูกสาว ลูกสาวเรียนคอมพิวเตอร์อยู่ พอบังเอิญเจอลูกสาวเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถามว่าแม่ได้ซื้อปรินเตอร์ให้หนูไหมลูก ลูกสาวตอบว่าไม่ได้ซื้อเลย เราก็ถึงบางอ้อคนอย่างนี้มันมีในโลกนี้ด้วย เวลาเราใจดี เราให้เงินเขายืม เขาบอกว่าเขาไม่มี เขาโกหกเรา เขาไม่ได้ไปซื้อปรินเตอร์ให้ลูกสาว แล้วแถมว่าเวลาเงินปันผลออก เขากลับไปจ่ายหนี้ให้คนที่คิดดอกเบี้ยเขาก่อนไอเราใจดีนะบริสุทธิ์ใจจะช่วยเขา แต่เขากลับไม่ยอมจ่ายหนี้ให้เราจ่ายเป็นน้ำส้มขวดละ10 บาท แล้วเมื่อไหร่มันจะครบ 3,000 บาทที่เขายืมเราไปก็ไม่รู้ทุกวันนี้ไม่ได้เจอกันแล้วก็ยังนี่นอกรอบทุกวันนี้ไม่ได้เจอกันแล้วก็ยังใช้หนี้ไม่หมดเขาไม่ทำไงพี่ป้อม ก็ถือว่าอโหสิกรรมให้แล้วกัน คนประเภทนี้มันมีอยู่ในโลกนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ก็คือถือเป็นคุณธรรมพื้นฐานอย่างหนึ่งก็คือความรับผิดชอบ การที่เราได้ยืมเงินใครเข้าไปแล้ว แล้วเราคิดว่าคนนั้นเขาไม่เดือดร้อน เขามาถามเราก่อนนะว่าเขาจะยืมเขาถามเราว่าเนี่ยมีพระเราถามว่าทำไมเขาถึงมายืมเงินเรา เขาก็บอกว่าก็เห็นไม่มีภาระอะไรยังโสดอยู่ ก็คงไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ก็เลยยืม ตอนนั้นเงินเดือนเราแค่ 7,000 เองให้เขายืมตั้ง 3,000 นี่ถือว่าเกือบจะครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเลยนะ ซึ่งเราก็ใจดีให้เขายืมแต่เขาไม่เห็นคุณค่าความใจดีของเรา เขาไม่ยอมใช้หนี้เมื่อเขามีตังค์ปันผลต้อง 50,000 เขาใช้หนี้เรา 3,000 เขาก็ไม่ใช้ เขาเล่นจ่ายเป็นน้ำส้มน้ำส้มคือเขาขายน้ำส้มขวดละ10 บาทอยู่แล้วไง เขาก็จ่ายแล้วเขาไม่ยอมจ่าย จ่ายหนี้มาแค่เท่าไหร่เองไม่ถึงพัน หลัก 700-800แล้วก็นอกนั้นก็จ่ายไปน้ำส้ม ทุกวันนี้ก็หนี้ก็ยังไม่หมด แต่เราอโหสิกรรมให้แล้ว นี่แหละคือเรื่องของคนที่ไร้จิตสำนึก ผมก็ถึงบอกว่าท่านผู้ชมครับ ท่านใดที่มีนิสัยอย่างนี้นะครับ ว่ายืมตังค์คนอื่นแล้ว คิดว่าเขาใจดีแล้วไม่ใช้หนี้เขานะครับ ขอให้ท่านคิดใหม่ทำใหม่นะครับ เพราะคนที่เขาบอกเขาไม่มีภาระครับ จริงๆเขาก็มีครับ แต่เขาเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อให้คนอื่นได้พ้นทุกข์นะคะ เพราะเขาคิดว่าคนยืมตังค์เขามีความทุกข์แต่ที่ไหนได้คนยืมตังค์บางคนกลับโกหก เจ้าหนี้เขาใจดีเห็นเขาใจดีไม่คิดดอกเบี้ยก็ยืมแล้วก็ไม่คืน บางคนตั้งใจไม่คืนตั้งแต่แรกเลย นะครับ สมัยบวชผมก็เคยเจอพระ นี่พระเลยนะ แต่ว่าตอนนี้สึกไปแล้ว เป็นวัดที่ไม่จับสตังค์ เป็นวัดขึ้นชื่อว่าไม่จับตังค์แต่ท่านก็แอบมายืมเงินเราไป10,000เขาบอกว่า จะไปประกันน้องชาย น้องชายติดคุกอยู่ไอ้เราก็ใจดีนะตอนนั้นเราก็มีเงินไม่กี่หมื่นหรอกเราก็ไปเบิกบัญชีมาให้ท่านปรากฏ คือตอนก่อนหน้าเราก็บวชวัดเดียวของท่านขอโทษทีเราก็บวชวัดเดียวกับท่าน ท่านเป็นพระพี่เลี้ยง เป็นอุปสมบทหมู่ เราก็ใจดีสิเข้าใจว่า หลังจากสึกมาแล้วเราก็ไปเบิกเงินมาให้ท่าน เราบวชประมาณพรรษาหนึ่งปรากฏว่า ได้ข่าวทีหลังว่าท่านไปยืมพระลูกวัดเป็น10 คนเลย ของเรายืมไป10,000บางคนโดนไปตั้ง50,000ท่านยืมแล้วก็สุดท้ายท่านสึกออกไปไม่ใช้หนี้สักคนเลยได้ข่าว นี่แหละฮะนี่คือจิตสำนึกของคนถึงได้บอกว่าคนประเภทนี้มันมีเพราะนั้น ท่านใดที่มีนิสัยอย่างนี้ผมก็ขอบอกว่าบาปกรรมนะครับอย่าไปทำเลย นะฮะ ถ้าท่านไม่มีท่านยอมกัดก้อนเกลือกินดีกว่าจะผิดศีลข้อ2คือลักขโมยคนอื่นเขานะครับนี่เป็นพระนะผิดศีล5รักษาไม่ได้เลย แล้วสึกออกไปไม่ใช้หนี้เขาไม่ใช้หนี้เขาเนี่ย <laughs> ขอโทษทีศีล227ยังข้อยังรักษาไม่ได้แต่เป็นพระแล้วสึกออกไปเป็นฆราวาสเนี่ย ก็ผิดศีล5ข้อ2เต็มๆข้อลักขโมย อทินนาทานเนี่ย ผมก็อโหสิกรรมให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวอย่างว่า เราเจอมานะ มันเป็นอย่างนี้ก็คิดว่า ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงเคยเจออย่างนี้ก็ต้องต่อให้ใครยืมอะไรแล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยก็คงต้องแทงเป็นหนี้ศูนย์ไปเลย ไม่งั้นเราก็จะมาทุกข์ใจ ก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของเรา เราโหสิกรรมให้แล้วแต่บาปกรรมของเขาเขาก็รับไปเองใครทำอะไรก็ได้เยี่ยงนั้นครับ ผมก็มาเล่า แบ่งปันประสบการณ์ ให้ฟังส่วนชื่อตัวละครที่อยู่ในคลิปนี้ก็เป็นสมมุตินะครับ ไม่ใช่ชื่อจริง ก็ ผมก็ เนี่ยฮะก็ทำช่อง คนละครึ่งมาเพื่อที่จะ เป็นการ เขาเรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ เป็นการ แบ่งแนวคิดด้าน คุณธรรมจริยธรรม ให้คนที่ได้ฟังได้เห็นสัจธรรมชีวิตยิ่งขึ้น หรือบางท่านอาจจะเห็นแล้วก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่ละที่3แล้ว สวัสดีครับ